สวัสดีค่ะ นี่เอามาปั่นพริกแกงเอง เคิ่งกะละมัง มันเบิดพอดี ก็เลยปั่นซะ แดงจมหอมนี่ หอมห่วยๆ เฮาปั่นเองเฮาเนาะ ผัดมันจั่งหอมดี นี่ล่ะ เฮ็ดเองเลย พริกแห้งเล็กแห้งใหญ่ ตะไคร้ หัวข่า หัวหอมแดง กระชาย กระเทียม ใส่ผสมเข้าไป ใบมะกรูด เฮาบ่มีหน่วย เฮาก็ใส่ใบมันนี่ล่ะ ผสมผสมกันเข้าไปแล้ว พริกแห้งเล็กแห้งใหญ่รวมใส่กัน แล้วเฮาก็ปั่นจวดโลด นี่ละ สิได้มาลักษณะนี้ ผัดใหม่ๆ หอมๆ ผัดพริกแกง ฉู่ฉี่ปลาทู แกงเผ็ดเป็ดย่าง ผัดเผ็ดปลาดุก ปลาดุกผัดพริกแกงซี้ เฮาก็ดำของเฮาลงไป ตลาดก็บ่อึด ซื้อเอาก็ได้ บ่ยาก แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดเองเนาะ คันมันยากมื้อใดจั่งซี้นั่นล่ะ จั่งสิได้ซื้อตลาดมาไว้ นี่มันยังบ่ยาก คันยากมื้อใดก็แม่นมื้อนั้นล่ะ สิได้รวดเร็วทันใจ อันนี้เฮาปั่นเองเฮาได้ เฮาก็ปั่นไปก่อน ถ้าลูกค้ามาหลายๆ เฮาจั่งบ่มีเวลาเฮ็ด เฮาจั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อ แต่เฮาก็หาเวลาเฮ็ดจนได้ล่ะเนาะ หาเวลาเฮ็ด เวลาที่เฮาว่างๆ เฮาก็ฟ้าวเฮ็ดไว้ อันใดที่เฮาบ่มี เฮาก็เฮ็ดไว้ เตรียมของซ้ำสิแล้ว ไงกุ้มแล้ว อยู่ผู้เดียวหัวหมุนติ้วๆ แล้ว ทั้งขายทั้งเฮ็ดทั้งเตรียมไปตามเรื่องตามราวเฮาหั้นเนาะ สู้ๆ กันไป ว่างๆ ก็ไปหาเบิ่งหมู่ ไปหากดติดตามหมู่ติดตามหยังไปนั่นล่ะ อยากได้สองเครื่องอยู่ บ่ทันได้ได้อยู่นี่ รอให้มีเงินก่อน ขายของได้เงินก่อน สิมาซื้อไว้สองเครื่อง ไปรับไลน์แมนเครื่องหนึ่ง ไว้ถ้าเฮ็ดยูทูบเครื่องหนึ่ง เฮาก็ไล่ไป กดติดตามหมู่แหน่หยังแหน่ไปซั้นล่ะเนาะ มีสองเครื่องคือเขา มีหลายๆ เงินหลายๆ สิซื้อหลายๆ เครื่อง สิกดติดตามหมู่หลายๆ คน ให้มันทันใจกันนั่นล่ะ ไปเร็วก็บ่ได้ ได้หลุดปุ๊ดโลด หลุดเป็นกองแล้วได้ไปแล้วบ่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังนี่ หลุดสะหลุดซาย เหี่ยสะเหี่ยซาย ฮ้ายกว่าเก็บบักหอยเด้ คุมื้อนี่เฮ็ดงานนี่แหม เก็บบักหอยโข่ง เก็บบักหอยเชอรี่เด้ ได้มาแล้วคันกะต่าเฮาเหี่ย เฮารั่วเนี่ยก็หลุดถิ่มเบิด เหี่ยสะเหี่ยซายไปพู้นแล้ว สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนละเนาะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลกทั่วประเทศ บ๊ายบาย